เคยรู้สึกไหมครับว่าลมที่เคยพัดเอื่อยๆ เริ่มเปลี่ยนทิศ ความเย็นที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในอากาศตอนเช้าตรู่ทั้งที่ยังไม่ใช่ฤดูหนาว ความเงียบที่มาแทนเสียงจอแจในตลาด มันเป็นความรู้สึกที่คล้ายกันเหลือเกิน กับความรู้สึกในใจของนักลงทุนหลายคนในตอนนี้ หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เคยเขียวขจี เริ่มมีสีแดงฉานแทรกซึมเข้าทีละน้อย ข่าวร้ายทางเศรษฐกิจที่ดังขึ้นทีๆเหมือนเสียงฟ้าร้องอยู่ไกลๆ ความกังวลที่เกาะกินหัวใจตอนกลางดึก ว่าสิ่งที่เราเฝ้าสร้างมากับมือกำลังจะพังทลายลงไปหรือเปล่า เราถูกสอนให้มองหากลยุทธ์ เราถูกสอนให้มองหาเครื่องมือที่จะมาปกป้องพอร์ตของเรา แต่เคยถามตัวเองไหมครับ ว่าสิ่งที่เรากำลังต่อสู้อยู่จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ มันคือตัวเลขที่ลดลง หรือคือความกลัวที่เพิ่มขึ้นในใจเรา ลองจินตนาการถึงชาวนาเฒ่าผู้หนึ่งครับ ชาวนาผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับสิบสิบปี เขาไม่เคยตื่นตระหนกกับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง เขาไม่เคยสาปแช่งท้องฟ้าที่หิมะกำลังจะโปรยปลายลงมา ทำไม เพราะเขาไม่ได้ใช้พลังงานไปกับพยายามจะหยุดยั้งฤดูกาล นั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่เขากลับใช้เวลาตลอดฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับมัน เขาซ่อมแซมยุ้งฉางให้แข็งแรง เขาตุนฟืนไว้ให้มากพอที่จะสร้างความอบอุ่นได้ตลอด 3 เดือน เขารู้ว่าเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดควรเก็บไว้ที่ไหนเพื่อรอวันเพาะปลูกครั้งต่อไป พอร์ตการลงทุนของคุณก็ไม่ต่างอะไรจากยุ้งฉางของชาวนาคนนั้นเลยครับ ในวันที่แดดจ้า ตลาดกระทิงวิ่งพล่าน ใครๆก็สามารถทำกำไรได้ มันเหมือนกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตในฤดูร้อน แต่ปัญญาที่แท้จริงของนักลงทุนมันไม่ได้วัดกันในวันแดดออก แต่มันวัดกันในวันที่พายุกำลังก่อตัว วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมองลึกลงไปกว่าแค่ตัวเลข มองให้ทะลุเสียงตะโกนของผู้เชี่ยวชาญที่ขัดแย้งกันไปมา แล้วกลับมาสำรวจยุ้งฉางของเรากัน 1. คุณได้กระจายเมล็ดพันธุ์ของคุณไว้ดีพอแล้วหรือยัง คุณได้ปลูกพืชต่างชนิดกันในดินที่แตกต่างกันหรือไม่ หรือคุณทุ่มเททุกอย่างลงไปในแปลงเดียวที่ดูงดงามที่สุดเมื่อวานนี้ การกระจายความเสี่ยงไม่ใช่แค่ศัพท์เทคนิคทางการเงิน แต่มันคือปรัชญาของการไม่เอาชีวิตไปผูกไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว 2. ต้นไม้ในสวนของคุณหยั่งรากลึกแค่ไหน สินทรัพย์ที่คุณถือครองอยู่คือต้นไม้ใหญ่ที่ทนทานต่อลมพายุ หรือเป็นแค่ไม้ล้มลุกที่พร้อมจะปลิวไปกับลมกระโชกแรก ในยามวิกฤต คุณภาพจะส่งเสียงดังกว่าราคาเสมอ จงรู้จักสินทรัพย์ของคุณให้เหมือนกับที่ชาวสวนรู้จักต้นไม้ทุกต้นของเขา 3. คุณมีฟืนแห้งเก็บสำรองไว้ข้างเตาผิงหรือเปล่า เงินสดไม่ใช่แค่สินทรัพย์ที่น่าเบื่อและไม่สร้างผลตอบแทน แต่มันคือพลัง คือทางเลือก คือความสงบในใจในวันที่ตลาดผันผวนอย่างบ้าคลั่ง มันคือฟืนที่จะทำให้คุณอบอุ่น และทำให้คุณมีแรงลุกขึ้นไปช้อนซื้อของดีราคาถูก ในวันที่คนอื่นกำลังหนาวตาย สุดท้ายและอาจจะสำคัญที่สุด คุณได้ดูแลสภาวะของจิตของคุณเองอย่างไร เพราะพอร์ตการลงทุนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ก็อาจพังพินาศได้ด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ซึ่งขับเคลื่อนด้วยความตื่นตระหนก ความโลภหรือความกลัว การปกป้องพอร์ตที่แท้จริง มันจึงไม่ใช่การจัดพอร์ตภายนอก แต่คือการสร้างแก่นภายในที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสลม มันคือการฝึกมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต มองเห็นความงามของฤดูหนาวที่จะคัดกรองสิ่งที่อ่อนแอออกไป และเหลือไว้เพียงสิ่งที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง กฎแห่งแรงดึงดูดไม่ได้ทำงานแค่กับความคิดบวกสวยหรู แต่มันทำงานกับพลังงานที่เราส่งออกไป หากเราส่งพลังงานแห่งความกลัวและความขาดแคลนออกไป เราก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ยืนยันความเชื่อนั้นเข้ามา แต่ถ้าเรายืนหยัดอยู่บนความเชื่อมั่น ความพร้อมและสติปัญญา จักรวาลก็จะตอบสนองต่อพลังงานนั้นเช่นกัน ก่อนจะจบ ผมอยากให้คุณลองหลับตาลงสักครู่ แล้วถามตัวเองด้วยคำถามนี้ ไม่ใช่ว่าฉันจะปกป้องพอร์ตของฉันได้อย่างไร แต่เป็นพอร์ตที่ฉันสร้างขึ้นมานี้ มันกำลังสะท้อนถึงความแข็งแกร่ง หรือความเปราะบางในใจของฉันกันแน่ เพราะเมื่อคุณตอบคำถามนี้ได้ คุณจะไม่ใช่แค่คนที่กำลังหาทางรอดจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว แต่คุณคือผู้ที่กำลังใช้มันเป็นบันไดเพื่อการเติบโตจากข้างในสู่ข้างนอกอย่างแท้จริง